แล้วเราเก้เป็นจังหวะเนาะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะ สี่ร้อย
ใส่จังหวะ
แสดงว่า
เนาะเฮ็ดคักโพด
ผู้ใหญ่บ้านยังไม่ได้เข้าใจประชาชนมันต้องมีจัดการจังหวะนี่ ลองมาดูกระเรื่องกันตับตับตับ
<laughs>
ตับแสดงกันโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
ยังต้องโพสต์โพส เคล็ดลับเคล็ดลับ อันฝากกันเพิ่นเว้าอยู่แต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดบ่เป็นดอก
เป็นการที่อาจารย์สร้างกะช่วง ช่วงทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
ทุกอย่างหายห่วงแล้วที่ไหน
ครับ
บัดนี้ไปเรียนใส่กันไปเรียนรถไปก็เป็นที่ผ่านมา
ครับเรียนได้เสียได้เสียบัตร
เอาเอาดีเดียว
เรียนเรียนเรียนรถว่าแต่อาจารย์สร้างไปนำ
ไปเบิดแท้ดิ
ต้องเอาไปนำเด้อาจารย์สร้างบ่ได้เด้
อีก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 อย่างวะมันคือ
อุปกรณ์โอเคป่ะครับ
บึมบัมบึมบัม
ยังตัวนี้ตอนนี้เขาใส่คอร์สมาเลนี่
ดังดี
สองหกศูนย์เอ
พอแล้วบ่ต้องไป
ราคาหมื่นกว่าบาทเองดิ
แม่นใส่ทำนี่แหละ
ป้าซื้อระบบเบิดจังว่าจักล้านแต่ว่าใส่คอร์สตัวละหมื่นกว่าบาท
กันเลยนะเจ๊
เมียนมันก็ใส่ได้เหรอ
ใส่ได้
ได้คือเขาไปทำมา
ได้ก็เอาเดี๋ยวนี้เขาเขาช่างกันใส่มาเรื่องนี้กัน
เห็นบ่
ให้ลูกค้า
ครับ
เจ้าของกันนี่เจ้าของนี้มันใส่มาเรื่องนี้กัน
มันอยู่ที่ยังก็อาจารย์
ที่ฝีมือคนนะมันไม่อยู่ที่อุปกรณ์มันอยู่ที่ฝีมือการปรับแต่ง
บ่
ของผู้ใช้งานผู้ผู้ผู้ที่ศึกษามา อุปกรณ์ดีไม่ดีเราไม่ได้คนที่ปรับแต่ง
โอ้คือถ่ายคลิปเนี่ยคือคนเฮ็ดคลิปที่ใส่ Oppo ก็ได้ที่ใส่ iPhone ก็ได้ถ่ายคลิปได้คือเขา
แม่น
มันขึ้นอยู่กับคนเฮ็ดคลิป
แม่นมันไม่ได้อยู่ที่อุปกรณ์มันอยู่ที่คนที่สร้างสรรค์ขึ้นมาแล้วเรามีความรู้ความสามารถแค่ไหน
เห็นศักยภาพ
กระบี่นั้นอยู่ที่ใจหากเยี่ยมยุทธแล้วไซกิ่งไผ่ก็ไหลเทียมทาน
หนึ่งดีขึ้น แต่ว่ากว่าจะเป็นฤดูกาลผมต้องหาเสียงใหม่อยู่แล้ว
คักอีหลีคักอีหลี
หาไปเรื่อยๆเหมือนปีที่แล้วกว่าจะเพาะได้ก็งานสุดท้าย
คักบ่
โอ้โห ปีฤดูกาลพอดี
พี่น้องอยากฟังตอนมวนนะครับมาฟังงานสุดท้าย
ไหลเทียมท่าน
บออยากให้พี่น้องไปเบิ่งสู่งานสู่งาน
ที่คน
ครับผมเดี๋ยวจะมีคลิปเปิดระบบเสียง
ดีบ่ดีกับ
นี่ฝากอาจารย์มอสด้วยนะครับ
เอาเครื่องมาเป็นล้าน
ไปเจอกันได้ครับที่งานแรกแรกมานวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ อยู่ที่บขสสามขอนแก่น
ฟรี
ดูฟรีชมฟรี
นะ
เอามาถามเสี่ยเอ็มเสี่ยอาร์ม
ครับผม
หลังจากเมื่อคืนนี่
เออ เออ เออแต่เนี่ย
ป้าเสียนั่นคือเห็นคักแท้
เออ
อารมณ์เป็น
ป้า
คันได้เว้าเนี่ยเนาะ
เอาอีเอ๋อีเอ๋ครับบ่ก็จะเห็นผมมากสิบ่
อืม ตับตับเลยดีครับ
ตับตับแล้วก็กินแบบ โอ้ยทั้งสมแถวอ่ะ
สมเขียว
อย่าเริ่มครับ เออว่าอยากมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดจังได๋
ครับ
เป็นอะไรเฮ็ดเฮ็ดออกมาแล้ว
โอ้นี่แหละครับพี่น้องครับ
มาเสียเอ็ม
ครับผม
กินไปน้ำเฮ็ดไปน้ำปะ
ครับผม
เคยบ่
โอ้คำหวาน
ทั้งกินทั้งเฮ็ด
ไม่บ่เคยเลยครับ เดี๋ยวต้องลอง ต้องลองครับ อื้อดังคัก ดังคักครับพี่น้อง
มาเบิ่ง
ครับบ่ท่านจ้อย
ผมก็อยากมีโอกาสได้เบิ่งอีกเด้นี่
ครับ แต่ว่าดังคักว่าดังเพิ่นเก็บของแล้วตัวนี้
แต่ว่าเพราะว่าวงหนึ่งเนี่ยก็ได้ยินเสียงคักแล้วล่ะ
ครับ
ตับตับตับเอ้าบัดนี้อีหยังคือที่ดังคักว่าเก่าบัดนี้วงสองวงหนึ่งวงวงสองเพิ่นดังคักอยู่แต่ว่านี่ได้ยินเสียงเพิ่นดังตับตับนี่วงหนึ่งแท้ๆก็เลยมาเบิ่งว่าเพิ่นปรับจังไดนะเพิ่นปรับแต่งจังได
ครับผม ครับ
จังไดมันคือดังแน่นแท้
ครับ
ท่อน้ำท่อน้ำครับ
ก็เลยบ่ทันได้ได้มีโอกาสได้เบิ่งได้บัดนี้
อ่า
หาเบิ่ง
วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วเนี่ย อาจารย์นวลไปบ่ครับเนี่ยอยากไปเบิ่งอีกอยู่เด้อยากไปเบิ่งแบบเวอร์ชันอัปเกรดเวอร์ชันที่แบบจูนแล้ว
ที่พร้อมสมบูรณ์แบบที่สุดมัน
ครับผม
เพื่อออกงานที่
งานแรกเนาะแหกหมาน
นวัดนครบ่
บ่เด้ครับขอนแก่นนี่
อ๋อว่ามืออื่นนี่แม่อื่นวงสองนี่แม่
โอ้แมนแมนมื้ออื่นวงสองนวนครครับ
นวัดนคร
สาวน้อยลำเพลินโชว์
ไปแท้ๆล่ะ
ครับผม
บขสสามแม่นบ่
แมนครับผม
เพิ่นว่าให้ซื้อรองเท้าบูทไปนำเด้
อืม
เพราะเป็นหยังวะน้ำมันท่วม บ่ได้สิไปบขสสามตอนนี้ซื้อรองเท้าบูทไปเตรียมพร้อมพร้อม
ครับเตรียมพร้อมได้อพี่น้องเด้อ
ไปยำที่ซ่อน ไปเบิ่งอันบุญบั้งไฟนำกัน
ครับไปเอาบุญบังไฟ
ไปยำบุญบั้งไฟนำกันยำที่ซ่อนน่ะนะ
ครับ
ฝนมันตกเนาะ
ครับ
ยังไงก็เล่นคือเก่า
เล่นด้วยเขาครับจังมื้อวานนี่มื้อวานนี่ฝนตกแมนครับ
บ่ต้องย่านว่าฝนตกแล้วบ่เล่น
แมน
ระบบเวทีเวทจอพวกไฟ
ครับ
กันน้ำออกเบิด
กันน้ำออกครับ
เออ
แต่บ่กันน้ำเข้า
ยังมาเศร้าเนี่ยเท่ออก
โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับ
ลำโพงก็กันน้ำคือกัน
ครับกันน้ำได้ครับ
นุ่นนี่กันน้ำคือว่าตอนนี้มาเศร้าเนี่ยเท่ออก
โอ้
มันเข้าแล้วมันบ่ออก
ลงคาถาตามที่ต้องการ
มันสร้างรับรับการันตีได้
ครับ
มาซูซี
ช่าง
อยากมาซูซี
ต่อช้าง
นี่แหละเสียงเขาว่า
อืม
เมียไผ่เมียมันแต่ว่าคนอื่นเฮ็ดได้อยู่ดอกแต่ว่ามันบ่รู้ใจกันเนาะ
โอ้ยยัง สิบสองล้อ อยากเบิ่งสิบสองล้อ
เมียไผ่เมียมันก็ยังกู้อาจารย์นี่แล้วก็เฮ็ดเองกับมือเนาะเป็นคนออกแบบทุกอย่าง
มันกะรู้
นี่
รู้
ไม่ได้ครับแค่อัปเดตเฟิร์มแวร์
รู้ ความ
อัปเดตเฟิร์มแวร์แค่เซตอีเซตเรา
อืม
ทำได้แค่นั้น
ตัวท่านรถแห่หน่วยที่สามครับ
เฮ้ยนี่ อาจารย์มอสครับจังจัง
สิบล้อ
อ่า
เฮ้ย
ไม่สิบแปดสิบแปดแล้ว
สิบแปดเหรอ
ใช่สิบแปดแล้ว
จังเมื่อกี้อาจารย์มอสจังเอ่ออาจารย์มอสเอ่อมือมิกเข้าใจเสียงอย่างมื้อนี้จังเศร้าเมื่อวานกับมื้อนี้นี่เป็นจังไดครับ มันมันหลังจากที่จูนแล้ว
หมู่บ้านถามมา มวนบอมวนครับ
อืม
ใช่ใช่
อันนี้ อันนี้มันยองเจ้าของนี่อันนี้ตาม
อ่าม่วนม่วน
ที่เจ้าของฟัง
ครับ
ถือว่ามันฟังได้ไหมมันฟังได้
แมน
แต่ว่าด้วย system ด้วยอุปกรณ์ของเขา
อืม
ใช่ครับ
ด้วยอุปกรณ์ของเขามันต้องได้กว่านี้
ครับ
เทียบ
อืม
ทั้งที่ใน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 เนื่องด้วยว่าผมเป็นคนออกแบบชุดนี้เอง
อืม
นะครับ เป็นคนทำ system เองออกระบบเอง
ครับ
แบบระบบเองคือ ชุดนี้มันต้องได้กว่านี้อ่ะ
อ่ามันต้องได้กว่านี้
อ่าในในความรู้สึกผมนะนะครับแต่ว่าคนยังไปยังมาเมื่อวานผมก็ยกนิ้วให้อยู่
ครับ ครับ
อ่านิ้วนิ้วนิ้ว
นิ้ว
นิ้วกลาง
นิ้วกลาง นี่นี่นี่ได้อันนี้ได้ได้
แม่ต้องเล่นด้วยกัน
เออ
แม่ประเด็นคือผมจะบอกนิ้วโป้นี่นิ้วกลางก่อนแล้ว
เออ
นะครับเพิ่นจะยกนิ้ว
นิ้วโป้นิ้วโป้อ่าโดนนิ้วโป้เยี่ยม
แต่ว่าในในในเรื่องโดยว่าเขาเป็นคนออกแบบระบบตัวนี้มาเอง
อืม
นะครับ มันก็มันต้องได้กว่านี้
อืม
นี่นะครับก็เลยปรึกษากันครับอาจารย์ช่างครับพ่อช่างนะครับ
ครับ
ว่าเขาจะมาแก้ไขตรงใด
ครับ
แก้ไขจุดไหนที่มันหายไปหรือจุดไหนที่มันบ่ถือมันบ่แม่นเพราะว่าตามที่ผมใช้อ่า
อืม
power ช้างมา
ครับ
ก็เขาฤดูกาลที่สาม
อืม
นะครับเข้าปีที่สามแล้วก็ครับผมเปิดถึงไฟแดงขนาดนั้นน่ะ
ครับ อืมมันต้องแมนครับ
ต้องอยู่บ่ได้แล้ว
อืม
นะครับหนาพิธีนี่อันนี้อันนี้ผู้เฒ่ายังเพิ่นยังว่าเพิ่นว่าแต่มวนซื่อๆเพิ่นบอกว่าโอ้ยแม่อยู่บ่ได้
ครับ เออ
เออมันต้องมีคำนี้
ครับแม่มันต้องเอา
นะครับถ้าไฟแดง
คำนั้นเลยครับ
ถ้าไฟแดงนะครับเพราะผมใช้ power ช้างมาผมไม่เคยเปิดถึงแตะแดง
อืม
อันนี้อันนี้บอกพี่น้องเลยว่าผมอยู่สาวน้อยมานี่ผมเคยเปิดแตะแดง
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่ามันเบาไหมมันก็ไม่ได้ถึงกับเบา
ครับ
แต่พอดีฟังพอดีนั่งบึงพอดีมวน
อืม ครับผม
แต่ถ้า system ตัวนี้เนี่ยสี่เมตรก่อนเหลือๆแล้ว
ครับ
เหลือแต่สีขาด
อ่า นี่ละพี่น้องมืออื่นเนาะอยากให้พี่น้องไปเบิง
ยี่สิบเจ็ด
อืมอุ้ยบ่แม่นยี่สิบเจ็ดเนาะโอ้ยมือฮื้อมือฮื้อ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
เจอกันที่ขอนแก่นบขสสามมีพี่ๆหลายๆวงมือนี่กับพี่ๆปฐมบันเทิงศิลป์
อืม ครับ
มืออื่นกับพี่ๆใจเกินร้อย
อืม
มือฮื้อกับเป็นของเฮา
ครับผม
งานเฮามือตึงของไผ่
ของไผ
จำได้
<laughs> นี่ละโอเคครับพี่น้องครับ
อย่าพี่น้องไปเบิ่งติดตามกัน
ครับผม
นะครับเจอที่ขอนแก่นเสร็จยี่สิบแปดเจอกันที่อุดร
อืม
ตลาดอ่าข้อมูลไม่มี
เออบ่แม่นหยังครับ
ตลาดอะไรสีสีนี่แหละ
เออ
อ๋อสี
น้องน้องกุ๊กฉีไหม
เออเออ
ใช่ไหม
งั้นพี่พี่ให้พี่น้องเม้นกันแล้วกัน
เอออ่ะพี่น้องเม่นเข้ามาครับ
อยู่ในเมืองเลย
เออจำบ่ค่อยได้ช่วงนี้
เมืองอุดรเราเคยไปเล่นแล้วนะครับสาวน้อยไปเล่นแล้วก่อนจะปีฤดูกาล
ครับ อืม
นะครับ สนามดีมาก
ครับ
ลานปูน
คนเยอะ
เยอะ
อืม
อ่า
ลานปูน
ครับ
พี่น้องเฝ้าไปได้ครับถ้าไปศาสตร์เดี๋ยวอังมันเขาได้ประตู
ครับ เอาเดี๋ยวบัดนี้คำสุดท้ายหลังจากจูนไปเมื่อกี้เฮาคำสุดท้ายอยากมีหยังสามคำสี่คำ
เสียเสีย
เนี่ย
อ่า
<laughs> โอเคครับพี่น้อง
นนท์ไม่คิดว่าอาจารย์มอสจะทำแบบนี้
เอาลงให้พ่อนั่นมาเพิ่งมา
เออ เอ้าพี่นนท์ไปไหนขอสามคำให้ครับ เครื่องเสียงมือนี่หลังจากจูนแล้ว
เสีย เสีย
เออ โอเคครับผม เออสุดๆเลยพี่น้องครับ ผู้ใดอยู่ใกล้กับไปนะครับยี่สิบเจ็ดนี้ครับพี่น้อง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ